โอ้ยวันนี้มาไต่แรงต่อ แต่ว่ามันก็น่าจะฟาร์มให้ผมแล้วแหละเออมันอยากได้รหัสผมไง เพราะว่ารหัสมันไม่มีอ่ะมันไก่อ่ะ ไปละ โอ้ยอ่ะกูว่าปุ่มเหมือนเดิมทรงนี้เลย ทรงนี้น่าจะปุ่มเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห ไม่มีใครทำแบบผมได้อะผมตึงแต่วางไอ้วอลอะไรได้แล้วนะ ก็ น่าจะไม่มีปัญหาละ อุ้ยเฮียกดผิด โอ้โหไอวอลไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีเพนกวินอยู่เพนกวินมันน่าจะช่วยได้ อืมมันเบานะ เอาหน่อยมาดิ โอเคมา อืมอุ้ยมีคนมีคนโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปฆ่าแม่งเลย วันนี้ต้องได้อ่าสัก โกสองเอ้ยโกสามนะฮะ เชี่ย หอบอทตกใจหมดเลย แปลก อ๋อ โอ้โหของเต็ม เอาอะไรเอาดีว่า ผมเอานี้ออกกัน อุ้ยมีซองเฮ้ยบอทตัวนี้มีซอง What the fuck โอ้โห เอาเหรียญออกเลย เฮ้ยเหรียญมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอุ้ยอย่าได้เอาอย่าเอาซองออกซองซองออก เออเละ เฮ้ย ได้เล่นซองแล้ววุ้ย โคตรเวอร์ แอนเดอะโก้จริงๆ ไม่เชื่อใครวะ ใครวะ ใครยิงฉัน ตอบมา อุ้ยเชื่อ อันนี้น่าจะ บอทหรือคน อันนี้น่าจะบอท กูต้องมานั่งสงสัยอีกเหรอว่าบอทหรือคน
Double kill.
แตก อีน่าจะบอทแหละไอ้เหี้ยแม่งกดไลค์ให้กูอย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะบอท บอทต้องแตงวะ ก็คือแบบปรับปุ่มแล้วอุ้ยเหี้ย เฮ้ยมันรัดคิวผม เอาทำไมกล้องผมดูไม่ได้ผมลืมใส่กล้องโอเคโอเค แป๊บนึงแป๊บนึง กูอะไรวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ทำอะไรกันวะ มันไปไหนแล้ววะ อืมโอ้ยนี่นี่นี่ ไอ อัดตัวโนหนึ่งครับ
Triple kill.
ไอ้ <coughs> อีกนิดหนึ่งเพราะว่าไอ้ตรงเวลาเก็บของหรือ เวลา อะไรอ่ะมันจะยาก มันจะเล่นยากเนี่ยไอ้ตรงเก็บของเนี่ยผมต้องมานั่งนั่งไล่เนี่ยว่าว่าไอ้ปุ่มเฮี้ยไหนวะอุ้ยเชี่ย เอาใครอ่ะ อันนี้อันนี้คนคน เจ็ด เอาวะตึงจัด ไหนดูซิ ซีเมโลดังวะ อะไรวะคือปุ่มมันก็เยอะเกินอ่ะมันต้องมันต้องมีปุ่มบางปุ่มอ่ะที่ผมไม่ใช้อ่ะผมต้องหา ปุ่มเปิดไมค์อันนั้นต้องใช้อยู่แล้วกดท่าอะไรก็ต้องแอคเออมันก็ต้องมีไว้แอคอ่ะ เออ มันจะมาอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ ว่าแต่ปุ่มกดท่ากูคืออันไหนวะ <laughs> ปุ่มกดท่ากูอันไหนวะ อันนี้ไหมโอ้ไปกดโคโน่อีกแก มีปัญหาว่ะเดี๋ยวผมจะให้ผมไม่อยากให้เพื่อนปรับปุ่มอ่ะเดี๋ยวมัน ปรับของมันเองแล้วแล้วผมมั่วผมไม่รู้เรื่อง เฮ้ยผมลืมอันนี้แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคนผมลืม ปรับไอ้ตรงนี้ แสงมาเนี่ยปรับให้แม่งให้หมดเลยให้จางให้แม่งให้หมดเลย จับให้ปรับให้แม่งจางหมดเลย เวลาเล่นมันจะได้ง่ายๆแบบ แบบโมโล่งละโล่งตากูละเออ มองเห็นหมดอะอุ้ยเหี้ยของเหี้ยน่ะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น F F F ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นให้ F ให้หมดเลยนะฮะ แม่งยากตรงนั้นละ ปัญหายาก็ไม่น่ามีแล้วปะ เออ อืม ผมต้องมานั่งทำอะไรคนไทยแหละคนอังกฤษไม่น่าเล่นหรอกเกมเฮียเนี่ยโอ้ยเฮีย นี่เป็นไง ไอ้น้องพี่กลางไปแล้วเว้ย เออ ไม่ตายอีกส้นตีนโอ้โหเฮียถึกจัด ไปไหน นี่ อ้าวหัวแตกเฉยเลยอะไรอ่ะ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดไลค์แต่ใน YouTube กดไลค์ อือฮึ เอาแบบ ไอ้ชา ชา ชา เอาไปเฮีย ไอ้ชา อ้าวผมตั้งปุ่มเดียวกับไอ้ไอ้ไอ้วอชิบหายแล้วกู เออก็ไม่น่าเป็นอะไรหรอก ทุกคนก็จะเห็นแบบขัดหูขัดตาหน่อยนะ ไม่เอายาแล้วยาสองอันนะ อ้า ยา ของเต็ม น่ามีอะไรอุ้ย อุ้ยชา อ๋อผมเอาอันนี้ออกเลยว่ะเอาออกให้หมดเลย เออผมเอาออกให้หมดเลย เอาอันนี้ออกให้หมดเลยโอเค ผมจะเอาอันนี้ มีการตายด้วยไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่คนชัวร์น่ะกูว่าละ เด็ด ผมน่าจะกลางตั้งไอ้บอ ฟาร์มโทเปียคืออะไรวะ เงี้ยว โอ้ชึบมา วิชาคน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันมา อืม ชอบทำให้กูผิดหวังนะพวกมึงเนี่ย แล้วผมมาอุ้ยเชื่อ เอาแล้วมันฆ่ากูแล้วมันฆ่ากูแล้วมันฆ่ากูแล้ว ผมต้องเปลี่ยนปุ่มละ ปุ่มไอ้กดไอ้เนี่ย เปลี่ยนปุ่มปุ่มตั้งไอ้วอลเนี่ยผมต้องเป็นเป็นอะไร เป็นอะไรดีทุกคน คือมันชินกับปุ่ม F ไปแล้ว อะไรที่มันใกล้ไอ้วอลมากที่สุด Q ก็กระเป๋าปะ คิวคืออะไรวะ เออผมตั้งคิวเป็นอะไรอะ กระเป๋ามันเป็นแถบอ๋อคิวคิวเป็นไอ้นี่ก็ได้นี่คิวเป็นรับรับ quest ก็ได้ไม่ก็ เออ เชื่อเชื่อ มาดิมาดิใคร ใครยิงพร้อม อุ้ย แล้วทำไมมันต้องหนีวะกูไม่เข้าใจ นี่กูดักแล้วกูดัก ไปไหน หายไปเยี่ยวมันหายไปอีกแล้ว โอ้ยหายอีกแล้วโอ้โห กูจะรั่ว หายบ่อยอย่างวะ โอ้อยู่นู่น สวัสดีครับ ไม่หายบ่อยอย่างวะ เอ้ยมึงวนเวียนอะไรกันกับกูเนี่ยยิงกันเลิกดีดิ เนี่ยเนี่ย เอ้ยเหี้ย นี่ยิงบอทตึงจัดโอ้โหไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคดูผมแอค อ่า อะไรวะอะไรเด้งขึ้นมา โอ้มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว บอทก็แค่บอทอะ นี่กูลาดคมคม
Double kill.
ยิงบอทได้เฮียดีใจชิบหาย ไอ้นี่มันไอตัวแรกนี่ว่ะโอ้โหมันวิ่ง วิ่งโคตรเร็ว มึงเป็นยูเซนโบลเหรอ วิ่งเร็วจัดโอ้โหไปนู่นแล้วโอ้โห
Triple kill.
วิ่งเร็วมากทุกคน เฮ้ยใครยิงผม ช่างแม่ง ใครยิงยิงน้ำเหี้ยกูจะเก็บของ อุ้ยเจ้า คนจริงไหมเนี่ย ทรงนี้โปทรงนี้บอทบอทหมดเลย
Quadra kill.
ที่กูฆ่ามาคือบอท
Dominating.
ผมเบื่อ ทำไมต้องเป็นบอทวะ เปลี่ยนปืนดีปะ เออเปลี่ยนปืนดีปะเอาวันนี้ดีปะ เชื่อใครวะอุ้ยเอ้ยอันนี้ของจริงของจริงของจริง ของจริงเอ้ยหรือไม่ใช่ เฮ้ยแปลว่า อืมแตกหนึ่ง
Unstoppable.
อืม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 เออ
Rampage.
แปลว่ามันต้องมี sniper แถวแถวนี้ กูระแวงแล้วกูตั้งไอ้ wall รอเลย ตอนนี้กูระแวงจัดอะ <coughs> เสียวอะ เสียวแม่งอยู่ดีๆปั้งลั่นหัวกูตาย จบเลยนะ ไม่เอานะ ชาชา ไอชา ชาบอท โอ้โหตัดลืมไม่ใช่ปืนงัดนี่ <laughs> จะไปงัดซะแล้วอุ้ย เอ็ม พี สี่สิบ กับอันนี้อันไหนดีกว่ากัน เอ็ม พี สี่สิบ ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ต้อง เอ็ม พี สี่สิบ เท่านั้น ไปไปลุยไปไหนก็ไป เอาเอาไปทิ้ง เอาไปเอาไป เอ้ยไม่ใช่ผมทิ้งปิดปิดกระบอก นี่ผมเก็บมา เอ็ม พี สี่สิบ กูแบบเยอะจัดอะมา เป๋ากูแก้เต็มมันนะอุ้ย นี่เป็นไงยิงบอท ชื่นชมผมจงชื่นชม ผมลืมซ่อมเกาะว่ะเดี๋ยวค่อยไปซ่อมทีเดียวไม่ใช่ อันนี้อันนี้คน อืม นี่นี่นี่ ไม่เชื่อ นี่ กูฆ่าสิบคนแล้วเหรอทำไมเร็วจังวะ ท้ายเกมมันต้องโหดโหดกว่านี้นี่อย่าบอกนะบอดบอดหมดเลยไม่เอานะ แต่ผมว่าผมผมฆ่าคนได้อยู่ผมให้ผมฆ่าสู้สู้คนได้อยู่ หรือเปล่าไม่ไม่น่าได้ไม่ไม่น่าสู้ได้ ไอ้เหี้ย มันซ่อมเกาะยังไงวะ ผมกดซ่อมเกาะไม่เป็นทุกคน ช่วยผมได้มันต้องมีวันหนึ่งที่ผมชำนาญ ไม่ใช่แบบแบบกูจะมาอะไรซีมีโลดังอะไรอย่างงี้ไม่ได้ มันต้องมีวันหนึ่งที่กูชำนาญเว้ย ไอ้เหี้ยนี่คนชัวร์ นี่ไงกูว่าละ ชัวร์เลยทรงเนี้ย ไปเราวิ่งไปนู่นละมามามา เดี๋ยวผมเจอกูกูเจอกู เปิดก่อนได้เปรียบอืมเปิดก่อนได้เปรียบ อันนี้คนชัวร์ หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ท่าวิ่ง แต่คนแต่บอทไม่น่าวิ่งนะ โอ้โหแล้วมันอยู่กลางวง เชี่ยเนี่ย ผมต้องเป็นฝ่ายรับนะไม่ใช่ฝ่ายบุก ชิบหายแล้วมันวิ่งออกไปแล้วชัวร์ เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันชักปืน เฮ้ยหรือเสียงกูวะ เชี่ย ไอ้เหี้ยนี่บอทไม่ใช่ตัวเดิมไม่ใช่ตัวเดียวกัน นี่นี่นี่ นี่ไม่ใช่อีกอีกตัวหนึ่งผมแดงนั่นนี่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 ไปแล้วกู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 ไปแล้ว ไอ้วออยู่ไหน อะไรครับเนี่ย ใครมันตั้งระเบิดวะ ไอ้เหี้ยนี่เหรอ เอ๊ะ มันมีระเบิดตอนไหน อ่ะเดะเอ้ยดูดูจบกัน
Killing spree.
ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยนี่คนอยู่คนเดียวครับ ที่เหลือกูมั่ว บวกสี่สิบโอ้ น้อยยังวะ เอ้ย ผมไม่อยากลงโรงงานเลยเหี้ยบอทบอทไม่น่ามีแล้วปะแบบต่อยอะไรเงี้ย อืม เออทำอย่างงี้ ไอ้หนุ่มลงเชงมันเสมจนช่อรักสาวสาว เชี่ยเชี่ยเชี่ย เจอกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่บอทคนคนคน คน มาดิมาดิกูคือนักมวยเว้ย ผมไม่ใช่นักมวยผมคือ คือกูกูคือกูกูคือแซนปุนไอ้ไก่ เอ้ามันเอาออกโอ้โอ้ผมไม่รู้โอ้ผมรู้ว่ามันรองรับอยู่ โอ้มันเอาออกไอ้สัสเอ้ยเสียเลือดฟรีเลย ยับ ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้ จี เอ็ม หัวเฟย คนสร้างเกมเลยไอ้เหี้ย เอาออกทำไมวะแม่งไม่หนุกแล้วเนี่ยแล้วเวลาลงแม่งก็เกือบตายเหี้ยต่อยต่อยกันข้างบนเกือบตายใช่ไหมแล้วแล้วเวลาลงชิบหายดิ เวลาขึ้นก็เออเวลาขึ้นมันบั๊กมันทำบั๊กมันเลยนี่ เขาเลยปิดกั้น ก็ทำถูกแล้วแหละเออ กูแค่ไม่ชอบ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร เราเราไม่รู้จักอะไรเราตีก่อนนะฮะ ตีทำไมอ่ะ นี่ยิงแม่งเลย คืออะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนั้น โอ้มีมอไซค์พอดีเลยโอ้ โอ้ยมีมอไซค์มอไซค์ ไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งทรงซ้อลักสาวทรงซ้อ ในกระสอทรงเสย ซุ่มซุ่มสี สลาสุลี ซอละซอ เต้กลับขึ้นฟุตบาท ฟุตบาทพ่อ สวัสดีครับ นี่สุดยอด เอ้ยเหี้ยฮะไม่ตาย What the fuck
Double kill.
เหี้ยวะน่ะ บอทมึงโปมึงโปไอสัตว์อันนี้มึงโปของเก่งอะไม่เชื่อละ ไม่ไว้ใจบอทเลยเหี้ยโปชิบหายเลย แม่งโคตรโปไอ้เหี้ย อยู่ดีๆก็ไม่ตายเนาะทุกคน โป๊ะโป๊ะโป๊ะแตก
Triple kill.
ทำไมมันไม่ตายวะเมื่อกี้ผมงง อืมในนี้น่าจะมีคนเชื่อผม อย่าเชื่อกูเลย วางไว้บอกก่อน อาชีพเอ้ย มาจะเกิด มาจะเกิด นี่สัตว์วางดักเลย ปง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 
Quadra kill.
เจ้า คนคนอันนี้คนไม่บอทไอสัตว์
Dominating.
ผมรู้ว่าคนนะมันทำไมมัน บอทเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนวะไม่เหมือนคนนะเว้ยเวลาคนเล่นแบบเวลาโดนยิงแบบรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ไหวมันก็จะวิ่งนะ ไม่ก็ตั้งไอ้วอแต่บอทแม่งไม่ตั้งไอ้วอนะอุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่คนมันอะ อืม
Unstoppable.
เล่นยากมาก Free Fire เนี่ย ไม่ดิเล่นยากมากบนคอมอะ แต่เกมมันก็เล่นยากจริงอะเดี๋ยวนี้ไม่มีแต่คนไฮไลท์ ไฮไลท์แบบไฮไลท์แบบ โหจะเก่งชิบหายปอบปอบตั้งไอ้วอลโหเหี้ยเร็วชิบหาย โคตรเร็วอะทุกคนสมัยเนี้ย แม่งเก่งเกิน กูไม่รู้นะมึงไปเก่งมาจากไหนแต่มึงเก่งเกินมึงโคตรเก่งมึงมึงเป็นระดับพระเจ้าอะไอ้พวกไฮไลท์อะ ยิ่งไฮไลท์บนคอมเลยคุณยิ่งระดับพระเจ้าเลย กูวางดัก โอเค ไม่น่ามีใครละเดี๋ยวตาหน้าผม ตอนแรงขึ้นประมาณโกสามอะผมพาเพื่อนมา เพื่อนผมมันมีเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ใครดีวะไอ้เหี้ย เพื่อนผมแม่เพื่อนผมนั่นแหละ เพื่อนผมชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู Oh my gosh รถมา เปิดแมปดิน้อง ไป ขับรถไปซิ่งกัน ตุ้ม ตุ้มเอ้ยเฮียยกล้อ คนเอ้ยไม่ใช่บอทเอ้ยเฮ้ย เล็งหัวกูได้นะไอ้สัส
Rampage.
แต่บอทเดี๋ยวนี้แม่ง ไม่ดิ ไม่บอทอ่ะ คนมันก็ผสมกันอยู่ในบอทจนผมไม่รู้ละใครเป็นใคร เอ้ย ขับอะไรของกูเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม ฉาเห็ดไม่แดกหรอกไก่ โอ้ โอ้ โอ้โห กูอุตส่าห์ เอาเถอะเอาเถอะไป อืม โอ้ยเย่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 คน คน คนปะ อ้าว ตายแบบไม่สะไม่สามนะฮะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ